วเขาก็ถ่ายรูปแมวไว้ด้วยว่าเอาไปยื่นค่ะ ว่าเราอะเลี้ยงแมวจริง
อ๋อเลี้ยงกี่ตัวเนี่ยเลี้ยงแมว
ทั้งหมด15ตัวอยู่ข้างนอกนี่ 5 ตัว
โอ้ไหนขอดูดิครับพอดีผมก็มีลูกสาวน้องชีต้า
ไม่ค่ะอันนี้ ที่อยู่ข้างนอกค่ะอันนี้อยู่ข้างนอกเอาอยู่ข้างในค่ะ
เนี่ยผมมีอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปเดี๋ยว มีเลี้ยงแมวมากี่ตัวเนี่ย
15ตัวค่ะ
15ตัวนะท่านผู้ชมครับพอดีผมมีลูกสาวน้องชีต้านะฮะแมวไทยลายสลิดครับเดี๋ยวดูที่ป้าติ๋ว
อันนี้มันไม่อยู่ค่ะ แต่ข้างในอยู่ครบเลย
อะไรมีไหมดูไหม
ข้างในนี่ มีค่ะมีค่ะ
มาดูกันว่าป้าติ๋วเขาเลี้ยง
เดี๋ยวเข้าไปก่อนค่ะเดี๋ยวกลัวมันออกมา เดี๋ยวค่ะคุณอย่ามานะลูกไป
โอ้พันเอาผมถอดรองเท้าไม่ได้นะ
เอามาค่ะเข้ามาเลยค่ะ
โอ้ อ้วนเนี่ย
เดี๋ยวไปลูกออกไปเข้ามาเลยค่ะเปิดเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวติดเปิดให้
เปิดไฟได้ไหมเนี่ย อ๋อป้าติ๋วอยู่นี่
อันนี้ไฟนี่มันจะพ่วงเลี้ยงไว้เนี่ยค่ะนี่ตัวเล็กๆอยู่นู่นค่ะนู่นนู่น
แล้ว คน แต่เอ้ยผมเจอเขาแล้วเนี่ย
ค่ะ
อ๋อนี่ครับท่านผู้ชม ที่
เนี่ยค่ะเยอะค่ะ
นัทติ๋วไปขอความช่วยเหลือท่านนายกนะฮะอันนี้ก็ภาพนี้เนี่ยก็จะถึงท่านนายกนะครับ
ดู ดู
อันนี้ เอาป้าติ๋วพูดถึงนายกนี่จะให้นายกช่วยอะไรเนี่ยนายกอิงเนี่ย
อ๋อก็ เอาไงดีคะ ก็
ช่วยหาที่อยู่ช่วยอาชีพแล้วก็เอาค่าแรงที่ไม่ได้เอาค่าแรงกี่ปีเนี่ยจ้างมา
ค่ะค่ะคือตอนนี้คือลำบาก ตั้งแต่ปีปลายปี62ค่ะจนถึงทุกวันนี้
เดี๋ยวเรื่องงานแรงงานให้กระทรวงแรงงานนะ
ค่ะ
เรื่องแรงงานก็เดี๋ยวต้องไปเรียนรัฐมนตรีแรงงานเอาว่าด้วยนี่ว่าป้าติ๋วเลี้ยงแมวกันด้วยอะไรด้วยนะ
แมวก็เป็นแมว
อันนี้พันธุ์ไหนเนี่ย
อันนี้ธรรมดาค่ะเป็นลายสลิดเหมือนกันนี่ค่ะอันนี้ข้อล่าสุดที่โตๆนี่คือเป็นรุ่นก่อนที่ก่อนเนี่ย
ตัวไหนที่ว่า
สวยๆอยู่ข้างใน
ไหนขอชมด้วยเนี่ย
อันนั้นเป็นพันธุ์ผสมชื่อตัวอันนี้นะแม่มัน นี่ค่ะจะอยู่ห้องนี้ค่ะ
อ๋ออันนี้ครับอันนี้
นี่ลูกมัน
ที่พักของ ติ๋วนะฮะ อ๋อนี่คนแถวนี้ก็รู้หมดเลยว่าเราเขาจ้างเรามา
รู้ค่ะ รู้ค่ะชุมชนเขาก็รู้ว่าเพราะเราก็อยู่นี่มานานแล้วค่ะเรา
เมื่อกี้ผมเจอประธานชุมชนแล้ว
อ๋อคุณฝน
เดี๋ยวประธานชุมชนก็จะไปด้วย
ค่ะ
เอาครับเนี่ยคือ พามาเห็นชีวิตจริง น้าติ๋ว
เดี๋ยวออกไปนะลูก
นี่ชื่ออะไรนะต้องจับไว้ก่อน
น้ำหวานน้ำหวานเนี่ยลูก
เอาน้ำหวานออกไปก่อนครับผมก็คิดถึงชีต้าซะแล้ว เอาน้าติ๋วแต่กำลังไก่
ไม่ค่ะคือนี่
ทวงไหมเคยทวงเขาไหม
ไม่ค่ะถือทวงไปก็ไม่ได้ก็ไม่ทวง
อ๋อ
เพราะว่าเขาก็นี่เยอะ
เดี๋ยวอันนั้นไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราเดินไปดูคุณเสิร์ชเดี๋ยวเรียกอะไรที่คุณเสิร์ชจักรยานเนี่ยอันนี้ของใครเนี่ย
ของน้องเสิร์ชอะค่ะ
น้องเสิร์ชเอ้น้องเสิร์ชเคยเจอ
ที่ไปเขาไปแจ้งความ เจอค่ะที่ไปโรงพักด้วยกันก็ไป
อ๋อน้องเสิร์ชไปโรงพัก น้องครับอันนี้
ไปศาลากลางไม่รู้ไปไม่ค่อยไป
แต่ที่โรงพักนะประเสริฐไป
ไปค่ะที่เราไปแจ้งกันนะคะ
ที่ตอนไปแจ้งที่โรงอ๋อนี่ครับก็คือ ที่โรงพักเนี่ย คุณประเสริฐที่ไป
ไปค่ะ
ครับตอนที่ผมว่าผมไปพบพันตำรวจเอกคนหนึ่งเนี่ยคุณประเสริฐไปด้วยนะอันนี้ คือนี่จักรยานที่เขา
จักรยานที่เขาออกทัวร์ค่ะ
ออกทัวร์อ๋อคุณประเสริฐ ก็ เช่าที่เหมือนกันมีสัญญาเช่า
ใช่ค่ะ
เอ๊ะจะเจอตัวคุณเสริฐได้ที่ไหนได้
นี่เมื่อกี้เขาอยู่แถวนี้เขาสงสัยเขาปั่นรถไปซื้ออะไรเปล่าคะเนี่ย
ครับ
เออเขาปั่นไปซื้อของมาค่ะเดี๋ยวก็มาแถวๆนี้แหละค่ะที่เขาไปอ่ะ
อ๋อนี่ใช่ไหมเนี่ยที่เขากำลังซ่อมเนี่ยนะ
ค่ะ
อ๋อ ครับนี่น้าติ๋วก็พามาเจอแต่จะไม่เจอคุณเสิร์ชเมื่อกี้ผมเจอแล้ว เจอคุณเสิร์ชแล้วคุณเสิร์ชออกไปข้างนอก
ไม่ไงมาแล้ว
อ๋อคุณเสิร์ชมาแล้วเดี๋ยวจะคุยกับคุณเสิร์ช อันนี้เป็นแมวใครนะ
เป็นแมวของคุณธนวัฒน์ค่ะ ค่ะเป็นตัวแรกที่เอามาเลี้ยงค่ะ
อ๋อ เขามาให้เราเลี้ยง
ค่ะตั้งนานแล้วค่ะหลายปีมาแล้วค่ะ ลูกหลานเขาที่อยู่ข้างในนี่แหละค่ะใช่หมด แต่เขาทำหมันแล้วตัวเนี้ย
อ๋อ
มาลูกมามานี่เร็วมา
ครับท่านผู้ชมครับระหว่างที่ผมรอคุณประเสริฐเนี่ย ก็ เมื่อคุณประเสริฐมาแล้วเนี่ยก็ จะไปที่ ศาลากลางจังหวัดเชียงใหม่นะฮะตามคำแนะนำ ของศูนย์ดำรงธรรมกระทรวงมหาดไทยที่โทรมานะครับ แล้วก็เจ้าหน้าที่ที่ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดเชียงใหม่ก็ กรุณาโทรไปหาผม ถึงความคืบหน้าเนี่ยแต่ว่า น้าติ๋วเนี่ยกับ หลายๆคนก็ น้าติ๋วนี่ถ่ายรูปกับผมหลายหลายครั้งแล้วนะหน้าโรงแรมนี่ตั้งแต่ก่อนปีใหม่หลังปีใหม่เนี่ยนะฮะ น้าติ๋วเนี่ยก็คือเป็นพยานปากสำคัญมากนะฮะซึ่งรายละเอียดก็จะไม่พูดหรอกจะไว้ไปในชั้น ในหน่วยงานอื่นๆที่เกี่ยวข้องทางด้าน ยุติธรรมทั้งนิติวิทยาศาสตร์กองพิสูจน์หลักฐานอะไรเงี้ยนะฮะรวมทั้งปปชปปท และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องว่า ความเป็นจริงที่เกิดขึ้น กลางเมืองเชียงใหม่เลยติดกับวัดล่ามช้างนะฮะนี่ผมยืนอยู่วัดต้นปูนหรือวัดเตาปูนแต่ที่เห็นนั่นเลยคือวัดล่ามช้าง อ๋อพอดีคุณประเสริฐมาพอดี เนี่ย
ครับ
ตามที่ไปร้องเรียนนายกรัฐมนตรีไว้กระทรวงมหาดไทยก็ให้มาดู
ครับ
น้าติ๋วคุณประเสริฐด้วย
ครับผม
แนะนำชื่อหน่อยเพราะว่าคลิปนี้จะส่งให้กระทรวงมหาดไทย
ผมประเสริฐครับก็ ที่มาอยู่ ตัวนี้คือทีแรกคือหาที่ที่เก็บ จักรยานนะครับ พอดีได้ที่ตัวนี้เขาก็ คุยกับเจ้าของหัวเก่านะว่าใช้ได้ผมก็เลยมาใช้ครับ
เช่าเขา
เช่าครับเช่า
ทำสัญญาเช่าไหม
มันไม่ได้เป็นเขาอ่ะของผมเนี่ยจะต่างจากเขาคือเขาไม่ให้ผมทำสัญญาเช่าเป็นแบบ อะไรนะร่วมทุนอะไรประมาณนั้น
ร่วมทุนไม่เป็นไรแล้วไม่มีสัญญาไม่ร่วมทุนอ่ะ
ประมาณนั้น มีอยู่ครับแต่ก็ ของผมมาหมดไปแล้วเพราะว่ารู้ทุนแค่แผ่น
ว่าไม่เป็นไรแต่ว่าเราอยากได้หลักฐานตัวนั้นนะใครขอ
ต้องเดี๋ยวต้องค้นดูครับเพราะว่า
เดี๋ยวค้นนะ
ได้ครับ
แล้วเดี๋ยวว่างไหมเนี่ย 11 โมงเนี่ยว่างไหมไปศาลากลาง
11โมง ธนาคาร
ศาลากลางไปที่วัดเนี่ยแล้วก็ไปศาลากลางกับเรา
สละ อ๋อ ต้องรอคนมาเอาจักรยาน2-3คนผมไม่แน่ใจเขา
นะแต่งั้นถ้าไปไม่ได้ก็เดี๋ยวไปเซ็นชื่อกันนะ
ได้ครับได้ครับ
นะ
ได้ครับ <chuckles>
ไปด้วยกันเลยไม่ไปเซ็นชื่อตอนเนี้ย
ก็ได้ครับตอนนี้ได้อยู่ครับ
ครับเดี๋ยวไปเซ็นชื่อด้วยกันแล้วก็ผมเป็นตัวแทน มีชาวชุมชนไปด้วย
ได้ครับ
ครับครับครับ ครับ ท่านผู้ชมครับนี่ผมจะเดินอันนี้กำแพงวัดล่ามช้างนะฮะฝั่งนี้วัดต้นปูนหรือเต้า
หารือระหว่างแม่ทัพทั้งสอง
นายภูมิธรรมเวชยชัยรักษาการแทนนายกรัฐมนตรี
พื้นที่บ้างไหมคะ
กล่าวถึงกรณีที่ประธานกัมพูชากล่าวถ้อยแถลงอันเป็นเท็จ
Convene this important forum
ว่าไทยละเมิดข้อตกลงหยุดยิงเป้าหมายที่เป็นประชาชน
to exchange views and look
โรงพยาบาลและใช้วัตถุเคมีในการโจมตี
for solutions to
ว่าทางกระทรวงการต่างประเทศได้เตรียมการยื่นประท้วงอยู่แล้วค่ะ
addressing emerging global issues and challenges
พร้อมยืนยันว่าไม่ได้ชี้แจงต่อนานาชาติล่าช้าแต่อย่างใด
and the way forward. Women
ส่วนการที่ให้ประเทศที่ 3 เข้ามาเกี่ยวข้องกับปัญหาชายแดนไทยกัมพูชานายภูมิธรรมกล่าวนะคะว่าเป็นการแสดงความห่วงใยธรรมดา โดยสิ่งที่เราทำของเราคือการวางกฎเกณฑ์ให้เป็นไปตามกลไกทวิภาคี ซึ่งก็ยังมีการเจรจากันอยู่ค่ะ แต่สิ่งที่สำคัญก็คือเราได้ประณามไปแล้วเกี่ยวกับการละเมิดข้อตกลง ส่วนที่ผู้บัญชาการทหารสูงสุดมาเลเซียไปสังเกตการณ์ในกัมพูชา ในส่วนของไทยในขณะนี้กองทัพได้มีการเชิญทูตทหารและทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง ลงพื้นที่สังเกตการณ์ซึ่งอยู่ในกระบวนการอยู่แล้ว ขณะที่การไปเจรจาครั้งนี้ก็มีการพูดคุยกับกองทัพว่าทำได้แค่ไหนอย่างไร พร้อมยืนยันนะคะว่ามีการพูดคุยกันมาตลอด ยืนยันไม่ได้มีปัญหากับกองทัพ อย่าไปเปิดประเด็น อย่าเอาข่าวลือและอะไรที่ไม่เข้าใจมาพูดทำลายประเทศตัวเอง และทำให้ประเทศของตัวเองเพลี่ยงพล้ำค่ะ
สวัสดีครับพัชระคุณเจริญภักดีพชรวาไรตี้นะครับ วันนี้ก็จะมารายงานความคืบหน้า พี่น้องชาวไทย พี่น้องที่รักชาติศาสน์กษัตริย์ พี่น้องที่รักพระพุทธศาสนาทุกคนนะฮะ และพี่น้องชาวเชียงใหม่ครับคือ จากกรณีที่ผมต่อสู้เรื่องชาวยิวเถื่อนชาวยิวเทาชาวจีนเทากับพวก เปิดโรงแรมเถื่อน กลางเมืองเชียงใหม่ ติดกับวัดล่ามช้าง ในพื้นที่ของวัดล้างชื่อวัดต้นปูนมีความคืบหน้ามากแล้วนะฮะ หลังจากอืดยืดเยื้อมานานแต่วันนี้ก่อนที่จะพูดเรื่องโรงแรมเถื่อน ก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องทหารหาญนะฮะ ขอบคุณ ท่านผู้บัญชาการทหารบกจนถึงน้องๆกำลังพลพลทหาร ขอบคุณ พี่น้องนักรบชุดดำทหารพรานสู้ๆนะฮะขอบคุณพี่น้องตำรวจตระเวนชายแดนทุกท่านครับ อันนี้คือความจริงที่เกิดขึ้นในประเทศไทย ที่ ทหารไทยรู้ทันเขมร และ ปฏิบัติการตอบโต้ ส่วนเรื่องทางการทูตก็เป็นเรื่องของกระทรวงต่างประเทศ และรัฐบาลนะฮะ อันนี้คือความจริงที่สุดครับผมเองเนี่ยวันก่อนก็ไปช่วยพี่น้อง น้ำท่วม อุทกภัยที่น่านนะฮะ แล้วก็มานอนพักที่เชียงใหม่2 คืนครับก็ต้องไปติดตามเรื่องครับเราก็พบเหตุการณ์ ที่มีคนเข้ามาพักในพื้นที่ดังกล่าวพร้อมประจักษ์พยานพยานหลักฐานหลายครั้งนะฮะ ก็ตัดสินใจ เดินทางไป ขอเรียนพบท่านผู้ว่าเชียงใหม่โดยประสานกับ ทาง รองเลขาธิการนายกฝ่ายการเมืองและ ที่ปรึกษาสำนักงาน ปลัดสำนักนายกฝ่ายข้าราชการประจำครับก็ เรื่องมันยืดเยื้อมานานครับก็เลย ได้ไปพบ ท่านผู้ว่าแต่ท่านผู้ว่าท่านติดก็มอบหมายให้ท่าน รองศิวกรบัวป้องนะฮะ ท่านเป็นรองผู้ว่าราชการจากเชียงใหม่จริงๆท่านไม่ได้รับผิดชอบศูนย์ดำรงธรรมแต่ว่าท่านก็ ช่วยรับเรื่องและเป็นธุระให้เพราะว่า เรื่องนี้ต่อสู้มานานนะที่ผมบอกต่อสู้มานานเลยตั้งแต่ก่อนการเลือกตั้ง ปี 62จนกระทั่งเลือกตั้งปี 62 ก็ต่อสู้เรื่อยมา แล้วพอมาเลือกตั้งปี 66 ได้นายกเศรษฐา ก็ไปกราบเรียนเรื่องนี้นะฮะเรื่องชาวยิวเทาจีนเทา โดยมีชาวไทยเทาร่วมด้วยเปิดโรงแรมเถื่อน ที่ไม่มีอนุญาต ไม่ได้รับอนุญาต เป็นชาวต่างด้าว เดินทางมาจากมาประกอบอาชีพโรงแรมอย่างไรครับ ก็ ก่อนนายกเศรษฐาจะมาเป็นนายกก็ยื่นเรื่องก็ร้องเรียนทุกหน่วยงานแต่ก็ ไม่มีอะไรคือเพราะมันติดที่ ขุนนางกังฉินบางกลุ่มบางหมู่บางพวกนะฮะ ผมบอกแล้วว่าเรื่องราวพวกนี้ต้องฝ่ายบริหารครับเราจะร้องเรียนไปสภาสูงสภาล่าง ไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่นะฮะถ้าไม่มีใบสั่งทางผู้มีอำนาจทางการเมืองในยุคนั้นๆนะไหนผมไม่รู้นะครับ แต่วันนี้เนี่ย หลังจากที่ผมกราบเรียนนายกเศรษฐาก็ขยับมีการขยับ ทางจังหวัดก็มีการขยับ แต่ทางอำเภอเขาบอกว่ามีการเปลี่ยนแปลงในอำเภอโยกย้ายอะไรก็แล้วแต่ผมก็บอกว่า เรื่องราวของโรงแรมในชุมชนล่ามช้างเนี่ยเราเริ่มต่อสู้ตั้งแต่สมัยในอำเภอชื่อวีรพันธ์ดีอ่อนนะฮะ ก็สู้มาเรื่อย นะครับ นายวีรพันธ์ดีอ่อนขึ้นเป็นปลัดจังหวัดเชียงใหม่แล้วก็ต่อสู้เรื่องนี้ครับ เพราะนั้นทะเบียนคุณคุมโรงแรมรายชื่อโรงแรมที่ถูกต้องและโรงแรมเถื่อนในเชียงใหม่เนี่ยมีอยู่ที่สำนักงานจังหวัดมีอยู่ที่จ่าจังหวัดมีอยู่ที่ ที่ว่าการอำเภอนะฮะ แล้วก็ เมื่อวานท่าน พูดถูกจุดเลยขอบคุณท่านรองศิวกรนะท่านพูดถูกบอกว่าท่านพูดกับเจ้าหน้าที่ของศูนย์ดำรงธรรมและอาชีพต่างๆ เนี่ยบอกว่า จริงๆแล้วเรื่องราวของโรงแรมเถื่อนมันน่าจะยุติไปนานละหนึ่งประเด็นที่หนึ่งท่านพูดถูกครับ ใบอนุญาตการก่อสร้างใบอนุญาตใช้อาคาร สองใบอนุญาตโรงแรมพรบโรงแรมสามท่านทุบเปี้ยงตรงกับที่ผมพยายามอธิบายนายกเศรษฐาก็ซักเองนะ ว่าเรื่องนี้ มันสร้างไม่ได้ครับเป็น ที่ดินของวัดร้างซึ่งเช่า จากสำนักงานพุทธผ่านมติมหาเถรสมาคมเนี่ยนะฮะไม่สามารถจะสร้างโรงแรมได้อยู่แล้ว สองหลักฐานการขออนุญาตก็ต้องมีอยู่เทศบาลนครเชียงใหม่ นะสามโรงแรมทางอำเภอเมืองก็มี นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย ในสมัยนายกเศรษฐาจนถึงนายกอิงแล้วก็ไปพบพันตำรวจเอกคนหนึ่ง แต่ทุกอย่างก็ไม่ไหวติงเพราะว่า ทุก คุณนั่งกลางเฉียนพยายามจะเบี่ยงประเด็นมาเป็นการ เรื่องของเช่าที่แล้วผมก็ชี้แจงว่าถ้าคุณบอกว่าเป็นเรื่องของการเช่าที่ มติมหาเถรก็เลิก ไปตั้งแต่ 9 ธันวาคม 67 ครับ แต่เมื่อวานเนี่ยสิ่งที่นายกเศรษฐารับเรื่องเองก็ดี สิ่งที่นายกอิงรับเรื่องเองและมอบให้ดร.สมคิดเชื้อคงนะฮะรับเรื่องเนี่ยก่อนจะรับเรื่องมีการประชุมให้ชาวบ้านชาวชุมชนล่ามช้างพยานเนี่ยไปนั่งรอนะฮะ ก็อธิบาย มีทั้งผู้แทนภาค 5มีหมดนะฮะ ก็รับเรื่องก็เข้าใจดีว่าสิ่งที่ชาวล่ามช้างร้องเรียนสิ่งที่ผมร้องเรียน สิ่งที่ประจักษ์พยานร้องเรียนก็คือ 1การเปิดโรงแรมเถื่อนในพื้นที่วัดต้นปูนนะฮะ ใกล้กับวัดล่ามช้างใกล้กับโรงเรียนยุพราช มันก็ทำไม่ได้อยู่แล้ว2พรบโรงแรมนะฮะ3ยาเกียกับ ยาเกียเป็น อิสราเอลเทาเป็นชาวต่างด้าวและภรรยาก็เป็นชาวจีนซึ่ง ผมว่าสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองต้องมีข้อมูลนะฮะ ต้องมีข้อมูลครับ ทีนี้เนี่ย เราก็ต่อสู้ได้มาไปกราบเรียนนายกอิงทั้งทำเนียบทั้ง ที่รัฐสภา ดร.สมคิดเชื้อคงท่านรองเลขาธิการนายกก็ให้ผมไปพบ พันตำรวจเอกคนหนึ่ง เขาก็บ่ายเบี่ยงรอแต่เช้ายันเย็นอ้างโน่นนั่นนี่บอกเลยจะไปจับคุณผมมีข้อมูลอยู่แล้วนะฮะคนไหนไม่รู้นะฮะแต่เดี๋ยวไว้ให้การกับปปช.ปปท.ก็ให้ผมย้อนไปหาผู้ว่าครับ ผู้ว่าภารกิจเยอะท่านก็ให้ผอ.ศูนย์ดำรงธรรมเนี่ยทำหนังสือ ประทับ ตาแทนการลงชื่อให้ผมพร้อมกับพยาน เดินทางมาให้ในอำเภอเมือง แล้วก็มีปลัดผู้หญิงรับเรื่องนะครับเรื่องเราก็เดินมาเรื่อยแต่ว่า มันก็สะดุดให้พยานนอนเฝ้าไปชี้เป้า มีตำรวจหลายหน่วยไปก็ไม่คืบฮะ แต่เมื่อวานเนี่ยนะฮะท่านรองศิวกรบัวป้อง ผมต้องขอบคุณท่านนะ แต่สิ่งที่ขอบคุณที่สุดคือท่านอ้วนนะฮะท่านมท.1ท่านเป็นรักษาการนายกด้วยแล้วก็ ท่านรัฐมนตรีวัฒนธรรมท่านเป็นนายกด้วยแล้วท่านก็พัก เมื่อวานนี้เนี่ยท่านศิวกรบัวป้องท่านก็บอกกับเจ้าที่ทุกคนว่า สิ่งที่ผมร้องเรียนมายาวนานนะมันอยู่ประเด็นเดียว คือหนึ่ง เปิดโรงแรมในพื้นที่วัดร้างได้อย่างไรนะฮะ สองแล้ว ตรงนั้นติดกับวัดล่ามช้างครับ สามใบอนุญาตนะสี่มีพรบอำนวยความสะดวกประชาชน 2558 เพราะฉะนั้นใครขออนุญาตปลูกสร้างก็รู้สามถ้าคุณจะอ้างว่ายังตามหาตัวนายยาเกียไม่เจอเนี่ยครับ ท่านสุกรท่านมองถูกครับก็คู่สัญญาที่เช่าไปอะฮะที่เช่าที่ดินวัดต้นพุทธก็ต้องรู้ครับ ใครเป็นคู่สัญญา ผู้สาวจังหวัดเชียงใหม่รู้นะฮะอำเภอเมืองเชียงใหม่ก็รู้หมดเพราะเรื่องนี้ต่อสู้กันมานะฮะที่ในที่ประชุม ที่ นายกทั้งนายกเศรษฐานายกอิงลงพื้นที่ก็รู้เรื่องนี้ครับ แต่เมื่อวานเนี่ยเพิ่งได้ข้อสรุป ว่า ให้ศูนย์ดำรงธรรม ไปกำชับอำเภอเมืองอีกทีไปกำชับผู้กำกับอีกทีหนึ่ง เพราะเรื่องนี้มันต้องมีคำตอบครับแล้วผมก็บอกกับท่าน รองผู้ว่านะฮะแปลว่าสัปดาห์หน้าผมก็จะขึ้นไปติดตามเรื่องอีกว่า กรณีนี้ ดำเนินการไปถึงไหนแล้วครับ เป็นปีเป็นชาติแล้วครับ แต่วันนี้เนี่ยก็ต้องกราบเรียนให้ท่านภูมิธรรมรู้ก็ต้องขอบคุณท่านหลังจากท่านเนี่ย ให้ กระทรวงมหาดไทยเนี่ยโดยชก.ของกรมการปกครองไปจับบ่อน ที่สะพานใหม่ขยายป้อมมาสมุทรปราการไอ้กกอานเนี่ยวันนี้เนี่ยหลังจากท่านเป็นรัฐมนตรีมหาดไทยแล้ว ขยับครับที่เชียงใหม่ก่อนหน้านั้นไม่ขยับครับอันนี้เป็นความจริงฮะที่จะต้อง ขอบคุณ ท่าน นายกอิงและรักษาการนายกคือท่านภูมิธรรม และเป็นท่านมท.1นะครับทุกอย่างมีเหรียญสองด้านตอนนี้ เป็นเรื่องราวดีๆที่ผมจะต้องขอบคุณท่านมท.1ท่านภูมิธรรมเวชยชัยและที่สุดเลยครับ ท่านศิวกรบัวป้องนะฮะ เป็นรองผู้ว่าการเชียงใหม่ที่กรุณา รับหนังสือเรื่องนี้รับเรื่องนี้สอบถามข้อมูลทั้งหมดและให้ผอ.เซ็นรับเรื่องนะฮะและท่านก็จะประสานรองผู้ว่าที่รับผิดชอบศูนย์ดำรงธรรมจะประสานฝ่ายปกครองที่รับผิดชอบอนุญาตจะประสานในอำเภอเมือง และ ประสานตำรวจบางคนที่ทำเรื่องนี้มานานแต่ทำอะไรไม่ได้นะฮะซึ่งเรื่องนี้เนี่ยก็เป็นหน้าที่ของปปช.และปปท.ครับอันนี้คือเป็นรายงานความคืบหน้า ให้พี่น้องชาวเชียงใหม่พี่น้องชาวไทยตามพุทธศาสนา และที่สำคัญเนี่ย ปัจจุบันเนี่ยนะฮะท่านนายกอิงท่านเป็นรัฐมนตรีวัฒนธรรมด้วยครับจะต้องให้ กรม ศิลปากรไปพิสูจน์ทราบวัตถุโบราณใต้สถานที่กลางเมืองเชียงใหม่ ซึ่งเป็นเมืองบ้านเกิดของนายกทักษิณชินวัตรนะฮะเป็นชาวสันกำแพงนายกอิงก็จึงเป็น ลูกหลานสันกำแพงครับขอขอบคุณนายกอิงขอขอบคุณมท.1และขอบคุณท่านผู้สนับสนุนทุกเรื่องนะฮะท่านเสมือนประเทศไทย ท่านนายกทักษิณชินวัตร ครับ
นี่คือแผ่นดินไทยพ่อกูอยู่ปู่กูตายที่ตรงนี้ยืนหยัดป้องปัตภีเพื่อลูกหลาน เลือดแลกเลือดใจแลกใจมาเนิ่นนานขอสาบาน จะปกป้องแผ่นดินไทย
ส่งกำลังใจถึงทหารไทยที่อยู่แนวหน้า ห่วงแหนแผ่นดินเกิดมา ปกป้องรักษา อธิปไตย ไทยรักสงบ แต่ถึงรบไม่เคยกลัวใคร ผ่านมาแล้วกี่สมัย เอกราชไทยอยู่ถึงวันนี้ ใครคิดทำได้